ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้จะมาต้มยำเมนูปลานิล สูตรเก่าๆ สูตรตายาย แซ่บๆครับ เอา เครื่องก็มีปลา มีเครื่อง มีตะไคร้ หัวหอม มีใบหม่อนครับ ใบหม่อน อย่าลืม ใบหม่อนใส่นี่แซ่บ มะขามเปียกพร้อม ห้ามลืม มะเขือเทศ เครื่องก็ครบแล้ว เอา หม้อก็เดือดแล้วครับบาดนี้ เอา หม้อเดือดแล้ว เตรียมเครื่องใส่บาดนี้ครับ ใส่ลงไปเลย ตะไคร้ หอม ข่า ใบบักกูด จั่งบ่คาว ใส่ลงไป เดือดๆ บาดนี้เฮาจั่งใส่ปลา รอสักครู่ รอสักครู่ ใส่หอมถ่าก่อน ครับ พอน้ำเดือดแล้วบาดนี้เฮาก็ใส่ปลาเลยบาดนี้ น้ำเดือดๆ ใส่ลงไป ยังบ่คาว บาดนี้ บักขามเปลือก อย่าลืมครับ บักขามเปลือกใส่ลงไป มะเขือเทศ ใส่ลงไป ปิดหม้อไว้ครับบาดนี้ ปิดไว้จะเข้า เอาครับบาดนี้ พอปลาได้ที่แล้ว เฮาก็ใส่เกลือจักหน่อย เกลือนะ เดี๋ยวสิใส่ผงนัวอยู่ จั่งแซ่บ ขาดบ่ได้เด้อ ผงนัว เทบ่ออกว่ะ นี่เด้อครับ ผงนัว ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย พริกจักหน่อย ตำลงไป ใส่ ขาดบ่ได้ ใบหม่อนครับ ใบหม่อน อย่าลืม ใส่นี่แซ่บโลด คันบ่แซ่บมาหาผม ใบกะเพรา ผักอีตู่ไทยบ้านเฮา ใส่ลงไป ต้นหอม ที่หอม ใบบักขามครับ ผักหอมใส่ลงไป ใส่หลายๆโลด พวกหอมนี่แซ่บ อย่าแพงเครื่อง คันแพงเครื่องมันบ่แซ่บ น้ำปลา เอา พอเสร็จ ต้มเสร็จได้ที่แล้วครับ บาดนี้สุกแล้ว ตักออกมาใส่ถ้วย กินตั๊วครับบาดนี้ โอ้ กลิ่นก็หอมแล้ว แซ่บ น้ำลายแตก อ้าว เสร็จแล้วครับบาดนี้ พร้อมเสิร์ฟ ลงมือกินเลยครับบาดนี้ อ้าว อันคลิปนี้ก็จบแล้วเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ สวัสดีครับ